สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการกรองข่าวสเปเชียลประเทศไทยไม่เหมือนเดิมค่ะ คุณผู้ชมมาจะเจอกันวันนี้นะคะ ต้องบอกก่อนเลยว่าเทปนี้เป็นเทปพิเศษค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าวันนี้คุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมนะคะ ประธานไทยภักดีให้เกียรติมาร่วมพูดคุยในรายการสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้คุณหมอนะคะมาในลุคใหม่แล้วก็สีใหม่ของไทยภักดีค่ะคุณผู้ชมสีเขียวปกติเนี่ยถ้าพูดถึงไทยภักดีต้องสีอะไรคุณผู้ชมสีเหลืองใช่ไหม
ครับ สีเหลืองใช่
อ่าแต่ว่าวันนี้เนี่ยเปิดนะคะวิดีโอขึ้นมาเกริ่นให้คุณผู้ชมได้ชมก่อนเลยว่าณวันนี้ไทยภักดี เปลี่ยนมาใช้สีเขียวแล้ว แล้วคุณหมอก็ได้พูดไปในคลิปแล้วนะว่าเปลี่ยนเป็นสีเขียวเนี่ยเพราะอะไร
ครับ
คราวนี้เนี่ยเรื่องแรกที่เราจะคุยกันคุณผู้ชมก็คงจะต้องเป็นประเด็นว่าไทยภักดีเนี่ยสีใหม่ก็จริงแต่หัวใจเดิมนะ
หัวใจเหมือนเดิม หนักแน่นขึ้น
หัวใจเหมือนเดิมนะคะแล้วบอกว่าหนักแน่นขึ้นด้วยนะคะเพราะว่าในไทยภักดีเนี่ยนอกจากจะชูในเรื่องของคุณผู้ชมน่าจะได้ฟังข่าวบ้างแล้วแหละคงจะได้ติดตามข่าวสารตามเว็บต่างๆเว็บสารข่าวสารต่างๆแล้วว่าไทยภักดีจะมีการรีเซ็ตประเทศใหม่โดยมีการชูในเรื่องของราชาธิปไตยขึ้นมาแต่คำว่าราชาธิปไตยเนี่ยโอ้ก็ถูกเอาไปวิพากษ์วิจารณ์เยอะเลยนะคะมองไปในมุมที่แตกต่างกันแต่วันนี้เนี่ยคุณผู้ชม เราจะมาคุยเรื่องนี้กันนะคะให้สะเด็ดน้ำไปเลยว่าตกลงคำว่าระบอบราชาธิปไตยตามรัฐธรรมนูญของไทยภักดีเนี่ยนิยามคำนี้มันคืออะไรยังไงกันแน่แต่ก่อนที่เราจะไปลงลึกเรื่องนั้นค่ะคุณผู้ชมก็ต้องมาพูดถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ครั้งนี้ของไทยภักดีกันก่อนนะคะทั้งเปลี่ยนสีนะคะแล้วก็เห็นว่ามีการปรับเปลี่ยนโครงสร้างภายในพรรคไทยภักดีด้วย
ครับ
ค่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องนี้ผมว่ามันก็ตาม timing ตามเวลา
ค่ะ
แล้วเราต้องยอมรับว่าไทยภักดีมีน้องๆเลือดใหม่หน้าใหม่ๆเข้ามาเยอะ และผมคิดว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเนี่ยเราก็ต้องการคนหน้าใหม่ๆที่มีอุดมการณ์
ค่ะ
คือคนที่ยืนอยู่ณวันนี้ต้องยอมรับว่าเขาคือคนเลือดใหม่ที่มีอุดมการณ์
ค่ะ
หลายคนที่เข้ามาแล้วไม่ว่าการต่อสู้จะยากลำบากอย่างไรก็แล้วแต่ ยิ่งสิ่งที่เป็นการวัดใจของพวกเราคือเราไม่มีสสแม้แต่คนเดียว การที่เราไม่มีสสแม้แต่คนเดียว ถ้าคุณไม่มีอุดมการณ์ที่แน่วแน่มั่นคงจริงมันอยู่ไม่ได้
โอ้ป่านนี้คงถอดใจไปเรียบร้อย
ทุกคนถอดใจไปแล้ว แต่วันนี้ทุกคนก็ยังมีขวัญกำลังใจที่ดี
ค่ะ
เพราะว่ามีอุดมการณ์จุดยืนที่มั่นคง
ค่ะ
และยิ่งประเทศกำลังเผชิญปัญหาวิกฤตในการล้มล้างสถาบันของกลุ่มด้อมส้มแล้วกันพูดพูดเลยนะฮะ
ค่ะ
เราหยุดนิ่งไม่ได้
อืมใช
ดังนั้น่การทำงานการเมืองของพวกเราไทยภักดี ตำแหน่งไม่ใช่สำคัญ แต่ภารกิจนั้นสำคัญกว่า
อืมนะคะหนักแน่นในภารกิจหลักของพรรคไทยภักดีก็คือแม้วันนี้จะมาใช้สีเขียวคุณผู้ชมแต่ เลือดในหัวใจของการปกป้องสถาบันชาติยังหนักแน่นแล้วก็เข้มข้นเหมือนเดิม
ผมผมอยากจะย้ำกับน้องปูนา คือที่ผ่านมาเราใช้สีเหลืองมันทำให้เหมือนกับว่า เราถูกบีบว่าคนที่จะแสดงความจงรักภักดีในการปกป้องสถาบันชาติศาสตร์กษัตริย์จะต้องเหลืองเท่านั้นวันนี้เราต้องการจะสื่อสารว่าทุกสี
ค่ะ อืมค่ะ
ก็สามารถมีส่วนร่วมในการปกป้องสถาบันหลักของชาติได้
ค่ะ
งั้นการที่เราจะใช้สีอะไรก็ไม่เป็นไรเพราะหัวใจเราดวงเดียวกันหมด
อืม
จะเป็นสีเขียวสีแดงสีเหลืองแม้แต่อนาคตถ้าสีส้มเปลี่ยนใจ
ค่ะ อืมค่ะ
ก็สามารถร่วมกันได้แต่ส่วนหนึ่งเราชอบสีเขียวคือสีของความอุดมสมบูรณ์
ค่ะ ค่ะ
สีกรีนสีความยั่งยืนและที่สำคัญที่สุดก็คือสะท้อนถึงพี่น้องเกษตรกร
สีกรีน อืม ค่ะ
ชาวไร่และชาวนา
โอ้ซึ่งก็ถือว่าเป็นกระดูกสันหลังของชาติของประเทศที่เราจะต้องให้การสนับสนุน
ใช่
แล้วยิ่งช่วงนี้คุณผู้ชมแวบออกไปนิดนึง ภายนอกประเทศก็ไม่สงบศึกเนี่ยข้าวยากหมากแพงเดี๋ยวเริ่มจะเข้ามาแล้ว
ครับ
ฉะนั้น
ครับ
เราต้องชูพี่น้องเกษตรกรในประเทศของเราให้เขาอยู่ให้ได้นะคะ นอกจากในเรื่องของสีแล้วคุณผู้ชมอ่าเนี่ยแหละที่บอกว่าคอนเซปต์ของไทยภักดีก็คือไทยภักดีเลือดใหม่รีเซ็ตประเทศไทย สถาปนาระบอบประชาธิปไตยตามรัฐธรรมนูญต่อสู้กับสมุนของจักรวรรดินิยมอเมริกาและตะวันตกนะคะ นี่ถือว่าเป็นคอนเซปต์หลักของไทยภักดีเลย เห็นบอกว่าในภายใต้คอนเซปต์นี้ที่มีการไปจัดงานกันที่โรงแรม เอส ดี Avenue ปิ่นเกล้าที่ผ่านมา ในงานวันนั้นนะคะ คุณหมอวรงค์เห็นบอกว่ามีการเลือก อ่าตำแหน่ง
ผู้บริหารพรรค
ภายในพรรคผู้บริหารพรรคกันใหม่
ครับ
จากเดิมเนี่ยคุณผู้ชม คุณหมอวรงค์เนี่ยดำรงตำแหน่งหัวหน้าพรรคไทยภักดีนะคะ
ครับ
แต่ณวันนี้เนี่ยคุณหมอวรงค์เป็นประธานพรรคไทยภักดีละ
ครับ
นะคะ ส่วนคุณถาวรเสนเนียมเนี่ยก็ยังอยู่กับไทยภักดียังไม่ได้ไปไหนนะคะ
ครับ
คุณผู้ชมเน้นย้ำนะ เพราะบางคนถาม
ก็ยังเป็นคิดว่ายังเป็นที่ปรึกษาพวกเราอยู่แน่นอนฮะ
ใช่ บางคนถาม อ้าว แล้วคุณถาวรเสนเนียมล่ะ ไปไหน ยังอยู่นะ คุณผู้ชมยังอยู่ในพรรคไทยภักดี ยังอยู่กับพรรคไทยภักดี แล้วก็อยู่กับพี่น้องประชาชนทุกคน แต่คราวนี้มีการเลือก มีการโหวตขึ้นมาใหม่ บุคคลที่มาดำรงตำแหน่งเป็นหัวหน้าพรรคไทยภักดีคนใหม่ก็คือ ดอกเตอร์อิสราพร ณรินแทนนะคะ อันนี้ขึ้นมาดำรงตำแหน่งเห็นบอกว่าดีกรีไม่ธรรมดาคุณหมอ
ครับ ก็เขาจบ พี เอช ดี นะฮะคือผมเท้าความนิดนึงเขาชื่อว่าโยโย่
อืม ค่ะ
เราต้องยอมรับหัวจิตหัวใจเขาเขาเข้ามาตั้งแต่สมัยเราเป็นกลุ่มไทยภักดี
อืม
ถามว่าเข้ามาแบบไหนคือเข้ามาด้วยตัวเอง
ค่ะ
เขาเป็นคนอีเมลแนะนำตัวเอง คือยากนะคนที่มีดีกรีระดับนี้ปกติแล้วระดับนี้ไปอยู่พรรคไหนเขาเอาหมด
ค่ะ ค่ะ
แต่เขา ผมกับเขาไม่เคยรู้จักกันมาก่อน น้องเขาอีเมลมาหาผมแนะนำตัวเองเรียนปีถ้าจำไม่ผิดเขาจบป.ตรีทางด้านบริหารธุรกิจจบโททางด้านกฎห้มาย
โอ ค่ะ
แล้วก็จบ พี เอช ดี ทางด้านนิติวิทยาศาสตร์ก็คือผสมกับกฎหมายด้วย
โอ้ไม่ธรรมดา
แต่ มาทำงานบริษัทต่างประเทศ
ค่ะ
คือทำงานทางด้าน Headhunter เงินเดือนสูงมากฟังเงินเดือนแล้วจะตกใจ แต่ด้วยหัวจิตหัวใจเนี่ยการที่เขา
อุ้ยค่ะ
offer ตัวเองหรือเสนอตัวเองเข้ามาที่จะมาร่วมงานกับไทยภักดีทั้งๆที่เป็นพรรคใหม่แต่เพราะว่าเขามีอุดมการณ์
ค่ะ
งั้นในช่วงที่ผ่านมานะตั้งแต่เราร่วมรวมตัวกันมาทำเป็นพรรคและต่อสู้การเลือกตั้งเขาก็พร้อมที่จะเผชิญ แม้แต่เสนอตัวเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งในเขตกรุงเทพแม้จะไม่ได้รับเลือกตั้งก็จะมีความกำลังใจที่ดี
ค่ะ
หลังจากที่พวกเรามีการปรึกษาหารือถึงการ reset ระบบของพรรคใหม่ ทุกคนก็มองว่ายโยเป็นคนที่เหมาะสมที่สุดในหลายๆเรื่อง
ค่ะ
แล้วผมผมคิดว่า ในบางครั้งการได้ผู้นำพรรคเป็นผู้หญิง บุคลิกเขากระฉับกระเฉงบุคลิกเขาเป็นแบบซูเปอร์สตาร์นะแล้ว
Working Woman
ใช่แล้วโดยผมเพิ่งทราบเขาเพื่อนๆเขาเป็นดาราทั้งนั้นเลย
ค่ะ อ๋อ ค่ะอื
เขา เขาเขาเล่าให้ฟังว่าจบจากม.กรุงเทพ
ม ค่ะ
แล้วก็เพื่อนๆก็เป็นดารากันเยอะ
เรียกว่ากว้างขวาง
อ่าบุคลิกก็เหมือนกับดารานะ
ค่ะ
อ่าผมว่าจะทำให้ภาพการต่อสู้ของไทยภักดีดู soft ขึ้น
ค่ะอืม
อืมน่าจะช่วย แล้วก็เขาเป็นขยันอ่าน
ค่ะ
แนวคิด concept ต่างๆเขาก็ศึกษาเรื่องราชาธิปไตยที่เป็นหลักสากล
ค่ะ
มาเสนอแนวคิดให้พวกเราฟังด้วยอืม
โอ้ดีกรีแบบนี้ก็จะได้ผู้ผู้นำพรรคหัวหน้าพรรคที่มีความเป็นรุ่นใหม่ไฟแรงนะคะ คราวนี้ไม่ได้แล้วนะ กลุ่มด้อมส้มต่างๆจะมาบอกว่าพรรคไทยภักดีคร่ำครึไม่ได้ละ เพราะว่าเลือดใหม่เนี่ยโอ้โหดีกรีไม่ธรรมดา
คือ <laughs> ผมว่าวันหนึ่งได้เห็น หัวหน้าพรรคท่านใหม่ได้ทำหน้าที่แล้วจะรู้ว่าไม่ธรรมดา
ค่ะ อืม
แล้วผมเชื่อว่ามันจะ balance ขึ้น
ค่ะ
ภาพพรรคไทยภักดีที่ผ่านมามันมีแต่ผู้ชายนะ
ค่ะ
คือเราก็ต้องยอมรับนะถ้าผมเป็นหัวหน้าพรรคน้องๆจะทำอะไรก็รู้สึกเกรงๆเขามีศักยภาพแต่ยังเกรงๆ
ค่ะ ค่ะ
ผมก็เลยบอกเราต้องเอาคนพวกนี้ขึ้นมาให้ได้เพราะเขามีศักยภาพ เชื่อไหมครับว่าการขยับของผมคนเดียวรอบนี้จะมีน้องๆหน้าใหม่ๆขึ้นมาเป็นแผง ขึ้นมาเป็นแผงนะฮะแล้วก็แต่ละคนมีศักยภาพแล้วผมเชื่อว่า
ค่ะ
ศักยภาพของเขาเนี่ย มันมีศักยภาพเพียงพอในการสู้ ทางความคิดทางปัญญา ทางข้อมูลวิชาการสู้กับพวกด้อมส้มที่ชอบพูดแบบเบ้อเบ้อบ้าได้อืม
ค่ะ อืม ก็เรียกว่าเป็นคนรุ่นใหม่เจนใหม่ที่เอาไว้เอาเป็นว่าความรู้แน่นและไม่พอคุณผู้ชมมาอยู่กับไทยภักดีแล้วคุณได้แบ็คของความเข้มข้นของข้อมูลอย่างระดับคุณหมอเนี่ยก็ขึ้นมาเป็นประธานพรรคไทยภักดีแน่นอนว่าให้เด็กรุ่นใหม่น้องๆรุ่นใหม่ขึ้นมา
ครับ ครับ ใช้คำว่าเลือดใหม่แล้วกันนะอืม
เลือดใหม่เนี่ยได้ขึ้นมาดูแลพรรคแล้วเนี่ยก็ยังมีอย่างคุณหมอเนี่ยก็คอยให้คำแนะนำให้พวกเขาเหล่านี้คือแบบมีความแน่นในฐานข้อมูลต่างๆเยอะมากขึ้นด้วยอืมนะคะะต้องรอคอยต้องรอคอยในการติดตาม
ครับใช่อืม คือเราเราต้องย้ำนิดหนึ่งว่าขณะนี้ปัญหาประเทศเกิดจาก สิ่งที่เราแบบตรงไปตรงมาเลยนะ
ค่ะ
วันนี้ปัญหาของประเทศเกิดจากกระบวนการล้มล้างการปกครอง
ค่ะ
ต้องยอมรับต้องไม่โกหกตัวเอง และกระบวนการล้มล้างการปกครองนี้ก็ถูก back up โดยจักรวรรดินิยม
ค่ะ
ทั้งอเมริกาตะวันตกแน่นอนคือเราไม่ต้องไปลงรายละเอียดแต่รับรู้ว่าคนเหล่านี้
ค่ะ
back up คนพวกนี้อยู่เราจะสังเกตว่า ระดับผู้นำ โฆษกกระทรวงรัฐบาลโฆษกกระทรวงการต่างประเทศ
ค่ะ
หรือแม้แต่รองประธาน อี ยู ออกมาวุ่นวายให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องประเทศไทยเยอะอดีตประธานาธิบดีเยอรมันมาวุ่นวายเกี่ยวกับประเทศไทยเยอะ
อืม สวสส
ใช่
ของสหรัฐอะไรอย่างนี้
ใช่ออกมาวุ่นวายเยอะ
แล้วก็ยังมีล่าสุดที่เรื่องของตั๋วปารีสอีกล่ะ
ครับ
องค์การกระบวนองค์กร เอ็น จี โอ อะไรต่างๆอีกเยอะแยะ
ใช่โอ้โหเข้ามาวุ่นวายเต็มไปหมดงั้นเราต้องยอมรับนี่เป็นกระบวนการของจักรวรรดินิยมที่กำลังจะเข้ามาครอบงำประเทศไทย
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็เห็นอยู่แล้วนี่เราดูเอาแค่ฟิลิปปินส์เป็นตัวอย่าง
ค่ะ
เขามีการตกลง เก้าฐานทัพนะตอนที่ตั้งมาแล้วสี่นะฮะและล่าสุดคุณจะเอาผู้อพยพจากอัฟกานิสถานนะที่อเมริกาถอนถอนฐานทัพกลับบ้านนะ
ค่ะ
จะเอาห้าหมื่นมาฝังฟิลิปปินส์ก่อนและอเมริกันจะคัดกรองไปว่าที่ประเทศตัวเองส่วนที่เหลือก็ทิ้งไว้เป็นขยะที่ฟิลิปปินส์
อืม อา
งั้นถ้าเราปล่อยให้จักรวรรดินิยมมาครอบงำประเทศไทย
นั่นแหละ ค่ะ
หลายสิ่งหลายอย่างมันจะเป็นปัญหากับประเทศไทยงั้นมันจึงเป็นสิ่งที่พวกเราก็ได้คุยกัน
ใช่
แล้วก็เรารู้ว่าวันนี้กระบวนการล้มล้างมันมันได้รับการสนับสนุนเราต้องต่อสู้วิธีคิดเรื่องพวกนี้ให้ประชาชนเข้าใจ
ค่ะ อืม
จึงเป็นที่มาของคำว่า ราชาธิปไตย
ราชาธิปไตยอืม
ตามรัฐธรรมนูญ
นะคะ อ่ะ คราวนี้นะคะ เราได้เห็นการปรับเปลี่ยนภายในพรรคไทยภักดีและที่มาที่ไปของสีที่มีการเปลี่ยนแล้ว คราวนี้มาลงรายละเอียดประเด็นหลักๆกันเลยที่ทุกคนอยากจะรู้กัน การที่พรรคไทยภักดีเนี่ยจะชูในเรื่องของระบอบราชาธิปไตยตามรัฐธรรมนูญขึ้นมารีเซ็ตประเทศไทย